นี่คือสภาพห้องเรียนชั้นป.5 และป.6 โรงเรียนบ้านป่าก้าง ตำบลสันป่าเปา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ขณะฝนตกทำให้นักเรียนต้องตกอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น ซึ่งห้องเรียนทั้งสองห้องเป็นเต็นท์ผ้าใบที่ยืมมาจากเทศบาลตำบลสันป่าเปาทำเป็นห้องเรียนมากว่า1 ปี หากเกิดฝนตกทั้งนักเรียนและครูต้องเผชิญกับน้ำฝนที่สาดเข้ามาและหากเป็นช่วงฤดูฝุ่นควันก็จะส่งผลกระทบ นักเรียนหลายคนมีอาการป่วย ไม่มีสมาธิในการเรียน นอกจากนั้นยังถูกยุงกัดอีกด้วย
อยากฝากให้สร้างอาคารให้ เร็วๆหน่อยค่ะเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยลำบากมากเลยค่ะ ทั้งหน้าฝนเนี่ยหนูก็ต้องทนน้ำรั่วแล้วก็ฝนสาดลงมาใส่อะค่ะ
ไม่มีสมาธิในการเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราทำเรียนอยู่กันแบบนี้มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
กรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบอกว่า หลังจากอาคารเรียนเดิมได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวตั้งแต่ต้นปี 2566 จนฐานรากและโครงสร้างได้รับความเสียหายต้องรื้อออกทั้งหมด จนถึงปัจจุบันยังไม่ได้ทำการก่อสร้างทดแทน จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยดำเนินการสร้างอาคารเรียนให้กับเด็กเพราะที่ผ่านมานานกว่า1 ปียังไม่มีวี่แววว่าจะมีการก่อสร้างอาคารใหม่ทดแทนอีกเลย เคยเสนอเรื่องไปยังเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ยังเงียบหาย
ยิ่งหน้าฝนเนี่ยลำบากเยอะ ฝนมาบ้างอะไรมาบ้างแล้วยิ่งตอนเนี้ยฝนมันสภาพอากาศมันแปรปรวน แล้วก็มีลมบ้างแล้วก็เด็กไม่มีอาคารเรียน ก็เลย มีปัญหาอย่างเงี้ยก็อยากได้อาคารให้เด็กๆอยากให้ลงมือทำถ้านานเกินไปอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะรอเกินไปและกี่ปีจะได้ ใช่ไหม กี่ปีจะได้กัน จะได้อาคารเรียนกันเด็กๆก็ต้องรออย่างเงี้ยเป็นปีๆ
ค่ะ ในส่วนของอาคารเรียนเนี่ย ยังไม่มันเหมือนว่าจะไม่ค่อยไม่มีงบค่ะ
ก็คือส่วนของอาคารเรียนหรือว่าส่วนของเต็มๆก็คือเป็นของกระทรวงศึกษา
ของค่ะของกระทรวงศึกษาที่จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือนะคะ
โรงเรียนบ้านป่าก้างสร้างมาตั้งแต่ปี 2565 รวมอายุ 102 ปีทำการเรียนการสอนเรื่อยมา ปัจจุบันมีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 167 คน เป็นโรงเรียนที่เหลือเพียงแห่งเดียวในพื้นที่นี้ ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เกิดแผ่นดินไหวทำให้ฐานรากและโครงสร้างอาคารเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนัก สมครานเครือบุญ ไทย PBS รายงาน